ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับอาจารย์ผู้ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับวันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับนอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดีมหาจักรมหาอุดราชาโชคเพื่อเสริมดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับสามารถที่จะสอบถามได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster นะครับเพียงแผ่นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ การันตีชีวิตพิชิตดวงชะตากับผมอาจารย์ผู้คชสารครับดวงของคนที่เกิดนักษัตริย์ฉลูนะครับประจำช่วงเดือนเมษายนครับในช่วงจังหวะตอนนี้ครับเป็นช่วงของการที่จะต้องคิดวิเคราะห์นะฮะแยกแยะนะฮะพอสมควรครับมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจอะไรหลายอย่างหลายประการค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ว่าด้วยความสามารถของคุณนะครับคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับแล้วใครก็ตามทีที่ต้องการที่จะเรียนรู้นะฮะหรือเป็นมุมในเรื่องเกี่ยวกับการที่จะต้องสอบแข่งขันนะฮะแปลว่าการที่จะอ่านวิชาการอ่านเข้าหัวครับการที่จะต้องไปสอบแข่งขันนะฮะมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จครับมองในเรื่องเกี่ยวข้องกับภาพรวมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะครับถือว่างานในช่วงจังหวะตอนนี้อาจจะต้องมีสิ่งใหม่ๆนะฮะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ครับเพื่อพัฒนานะในเรื่องเกี่ยวกับนะพลังนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับสายอาชีพให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับแต่ถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับเนื้องานนะฮะภาพรวมของดวงชะตาชีวิตนะฮะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคครับผมขอให้สบายใจได้นะฮะใครค้าขายในช่วงนี้ครับมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการที่จะขายของได้หมดอย่างรวดเร็วนะครับหรือว่าลูกค้าเก่าก็มาลูกค้าใหม่ก็นะเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะอย่างแน่นอนครับในภาพรวมครับในเรื่องเกี่ยวกับนะฮะการเงินการทองครับดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับเงินทองมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภหรือใครก็ตามทีครับที่หวังหรือรอคอยในเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองในช่วงที่ผ่านมาคุณจะได้รับนะการตอบสนองที่ดีกลับคืนมาในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับ พื้นฐานดวงในเรื่องเกี่ยวข้องกับการดิวเรื่องของการงานและการเงินการทองช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะสบายใจได้เพราะฉะนั้นนะหวังสิ่งใดสมดังใจปรารถนาอย่างแน่นอนครับแหมดูดวงแล้วค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแต่ถ้ามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับในช่วงเดือนเมษายนครับเพราะว่าตำแหน่งนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับเงินอ่าความรักเนี่ยนะฮะมันมันมีเหตุของรักซ้อนนะบางคนเจอรักซ้อนบางคนเป็นโสดก็โสดต่อไป มีมุมในเรื่องเกี่ยวกับการจีบใครก็จีบไม่ติดนะครับณขณะนี้หรือถ้าไม่เกิดรักซ้อนปุ๊บเนี่ยมันมีมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการด้านชานะในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่ด้านชาในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักนะฮะในช่วงจังหวะตอนนี้ค่อนข้างที่จะแห้งเหี่ยวพอสมควรครับ คุณจะต้องนะสร้างความนะฮะโรแมนติกนะฮะให้มากขึ้นมากกว่านี้จะเป็นการดีครับแต่สมมุติว่า ไปเอื่อยๆเฉยๆนะฮะความรักมันก็จะแห้งๆนะเหมือนแบบว่ากินก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่มีนะน้ำซุปให้กินแล้วก็ไม่มีน้ำให้กินด้วยมันติดคงติดคอนะฮะในช่วงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นรีบแก้ไขซะก่อนที่ทุกอย่างมันจะจืดชืดไปหมดนะครับผมตามนี้ครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะครับใครที่อยากที่จะนัดดูดวงกับอาจารย์ผู้บริการส่วนตัวก็นัดหมายอาจารย์ผู้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ